เบลนิภาดา หลอนเผยอาการล่าสุดที่เจอเองกับตัว หลังรถสิบล้อฝ่าไฟแดงชนรถ ก่อนหน้านี้ชาวเน็ตต่างตกอกตกใจไม่น้อย หลังรถสิบล้อฝ่าไฟแดงชนรถ เบลนิภาดา นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังโดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า เกือบยังแต่ชื่อนอสิบล้อผ่าไฟแดง และเธอนั้นได้เคลื่อนไหวโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนที่เป็นห่วงและให้กำลังใจนะคะ และที่สำคัญขอบคุณพี่หนึ่งและพี่ปลั๊กที่ช่วยติดต่อ เจ้าหน้าที่ตำรวจและประกันให้หนูนะคะ ขอบคุณความห่วงใยจากครูบาอาจารย์และพี่น้องศิลปินทุกท่านค่ะ หนูปลอดภัยดีนะคะ ตอนนี้รถเอาเข้าศูนย์เรียบร้อยแล้วค่ะ และต้องบอกว่าล่าสุด เบลนิภาดา นั้นก็ได้เผยอาการล่าสุดหลังรถสิบล้อฝ่าไฟแดงชนรถ จนเกือบสิ้นชื่อหลอนไม่หายไม่อยากเดินทางกลางคืน โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความหลังเกิดอุบัติเหตุเกือบครบหนึ่งเดือนว่า ช่วงนี้ทำไมมีแต่ข่าวอุบัติเหตุจากรถสิบล้อ รถพ่วงบ่อยจัง ถึงเราระวังแค่ไหน แต่ถ้าอีกฝ่ายเขาไม่ระวังก็คงเกิดขึ้นอยู่ดี ไม่อยากเดินทางไกลเลยช่วงนี้ยิ่งฤดูฝน ขอให้ทุกคนขับขี่อย่างระมัดระวังและปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ไม่อยากเดินทางกลางคืนเลยหลอนยังไม่หาย